เดี๋ยวมาดูอาการ Toyota Alphard คันนี้กันนะครับ คันนี้อาการที่มาเอ่อเวลาตกหลุมแล้วมีเสียงดังหรือเสียงเอ่อเหล็กกระทบกันนะครับ มี สอง อาการ rack หลวมหรือแกน rack หลวมนะครับ แกน rack ที่ตั้งขึ้นมานะครับ หลวมแล้วก็คอพวงมาลัยที่มันหลวมหรือมันแตกนะครับ มันจะมีเฟืองเฟืองพลาสติกอยู่นะครับ ตรงมอเตอร์ เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ ถ้าอาการแบบนี้นะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับ เปลี่ยนเฟืองพลาสติกก่อนนะครับ ถอดปล่อยให้พวงมาลัยตกลงมานะครับ ไม่ต้องถอดอะไรเยอะนะครับ เอ่อ Toyota Vellfire Alphard นะครับ หลักการรื้อเหมือนกันนะครับ จบนะครับ เสียงอาการเวลาจอดไว้เฉยๆนะครับ แล้วก็ลองเขย่าพวงมาลัยดูนะครับ ถ้ามันมีเสียงเหล็กกระทบกันนะครับ ดังแก๊ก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 นั่นใช่เลยนะครับ เปลี่ยนทิ้งเลยนะครับ เฟืองพลาสติกหรือถอดออกมาดู ส่วนใหญ่จะแตกเกือบทุกคัน นั่นแหละพี่ลองเลย
เดี๋ยวมอไซค์มาเดี๋ยวมอไซค์ตกใจ
นั่นแหละ เออ
หักหลบแล้วลงคลองอีก
เออ นั่นแหละ ลองโยกไปเลยดูดิว่ามันจะหายไหม
หายพี่
หายไหม
หายพี่
หายเนาะ
หายแล้ว
เออ เราต้องลอง ลองก่อน
อืม
ลองว่า
อืม
ก่อนทำหลังทำ
อืม
โอเคเนาะ หายทุกอาการแล้ว
อืมเนี่ยหายแล้วนะพี่พี่ก็ได้ยินอยู่
เออ เออ
พี่ก็ไอ้นี่อยู่
ไปไปส่งผมแล้วก็ไปลองอีก
อืม
ดูดิ
เดี๋ยวไม่ใช่พอส่งพี่เสร็จปุ๊บผมออกไปปากทางเอาอีกแล้ว
<laughs> ไม่ ไม่ใช่หรอก เพราะว่าของมันหายมันก็คือหายแล้ว พอเราลองแค่นี้มันดัง
อืม
แล้วเราทำเสร็จแล้วมาอืม
มันดังลั่นเลยนะพี่
เราทำเสร็จแล้วมาลองแบบนี้มันก็หายแล้ว
อืม
เนี่ย ผมบอกได้เลยไปแก้ที่อื่นไม่จบหรอก
อืมใช่
จบก็
เพราะมันเป็นมานานแล้วนะพี่
ใช่
มันมันเป็นตั้งแต่ พร้อมๆกับพวงมาลัยดังมันก็เลยมันก็เลยมองว่าเป็น
กบไปหมดเลย
ที่เดียวกันครับอืม
กบไปหมดเลยทีนี้ โอเคพี่ตามนั้นแหละ
อืม
เพราะว่าผมทำกันมาเยอะ เอาผ่านเนี่ย อาการเสียงดังเนี่ย
เงียบเลย
อืม หายแล้ว
อืม
คันนี้คือจบนะครับ Toyota นะครับ ตระกูล Toyota เก็บทุกรุ่นเลยนะครับ เฟืองนะครับ คันนี้ที่ผมพูดไว้นะครับ มีอยู่ สาม อาการ หนึ่ง แกน rack หลวมนะครับ แกน rack หลวม แล้วก็เฟืองนะครับ ตรงมอเตอร์แตกนะครับ เนี่ยคือแกน rack ตรงเนี้ยที่มันหลวมนะครับ ผมบอกลูกค้าว่ารถพี่มี สอง อาการดีนะ ลูกค้าเอา rack เก่า มาด้วยนะครับ งานมันเลยถึงจบทุกอาการเลยนะครับของคันนี้นะครับ เฟืองเอ่อมอเตอร์นะครับ หรือเฟืองพลาสติกนะครับ ตรงมอเตอร์มันนะครับ ตรงหัวมอเตอร์มันเราต้องถอดออกมาต้องรื้อออกมาเป็นทุกรุ่นทุกยี่ห้อเอ่อทุกรุ่นนะครับของ Toyota นะครับ ตั้งแต่ Lexus นะครับ Harrier Alphard ตัวเก่าตัวใหม่นะครับ เป็นหมดนะครับตระกูล Toyota นะครับ เป็นเกือบทุกรุ่นนะครับ ก็ผมไปลองกับลูกค้านู่นนี่นั่นดูให้ลูกค้าลองขับ แล้วผมก็ต้องไปลองกับลูกค้าว่าอาการมันมีอะไรเพิ่มเติมมาอีกนะครับคันนี้ผมแก้ให้อยู่ สาม อาการนะ สาม อาการนะครับ อาการแรกคือ rack แกน rack หลวม อาการที่ สอง คือ เอ่อไอไอมอเตอร์ตรงพวงมาลัยนะครับไอเฟืองพลาสติกนะครับ แล้วก็มีอีกอาการนึงนะครับ
อาการสุดท้ายผมอาจจะไม่ได้บอกนะครับ มี สาม อาการนะครับ ที่ผมแก้ให้ลูกค้าคันนี้คือจบนะครับคันนี้ เอ่ออาการที่